สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรนักสู้เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมากินน้ำโค้กนะครับ ปกติผมจะเป็นคนที่ชอบกินขวดแก้วมากกว่าขวดพลาสติกนะครับ ผมรู้สึกว่ามันขวดแก้วเนี่ยมันอร่อยกว่า ก่อนอื่นเดี๋ยวเราใส่น้ำแข็งก่อนเลยครับ ตอนนี้ผมเผ็ดมาก โอเค มาเทเลยครับ โอเค โอ้ย ฟองฟอง เทเพิ่มฮะ มันไม่พอ โอเค <coughs> มา อื้อหือ หวานซ่าชื่นใจนะครับ สดชื่น ช่วงนี้อากาศก็ร้อนๆนะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ไม่อยากให้ใครไม่สบายนะครับ อื้อหือ สดชื่นจริงๆ ต้องเติมฮะ ต้องเติมน้ำโค้กอีก ว้ายว้ายว้ายฟอง ฟองเยอะมาก <coughs> โอเค น้ำโค้กขวดนี้ผมก็ซื้อมาในราคา สิบสี่ บาทนะครับ ก็เป็นราคาปกตินะ ก็จะเติมได้สามครั้งนะครับ ส่วนน้ำแข็งก็เหลือ เหลือเพียบเลยน้ำแข็ง เอาไว้กินกับน้ำเปล่าได้ โชว์ขี้ก้างให้ดูฮะ ไม่มีกล้ามเลยฮะ มีแต่ขี้ก้าง ขออภัยนะ โอ้ยเกือบ เกือบไปแล้ว เนี่ยเห็นไหมมันโคตรซ่ากินแบบแก้วอะ ขวดพลาสติกกินแล้วมันไม่ซ่าขนาดนี้นะ ขวดแก้วมัน มันได้รับความเย็นไงแล้วแบบว่า มันอยู่ในในอุณหภูมิที่มันมันดีกว่าขวดพลาสติกเออ แถมขวดแก้วว่า ขายได้ด้วยมั้ง โอเคแก้วสุดท้ายครับ
เป็นมา
หวานชื่นใจ อืม โอ้ย โอเคครับหมดแล้วฮะ หมดเกลี้ยง โอเคครับก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย